สำหรับการโอนจ่ายเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 หลายคนน่าจะได้ทราบข่าวแล้วนะครับว่าทางกระทรวงการคลังนั้นจะเปิดให้เช็คสิทธิ์นะครับในวันที่ 20-21 มกราคม 2568 ก่อนที่จะโอนเงินให้ท่านภายในวันที่ 29 มกราคมนี้นะครับใครที่อยู่ในเฟสที่2นะครับท่านจะต้องมีคุณสมบัติผ่านก่อนนะครับถึงจะได้รับเงินนะครับคุณสมบัติของคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ 1 ท่านจะต้องอายุ 60 ปีภายในวันที่ 15 กันยายน 2567 แล้วก็ต้องเคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้นะครับมีรายได้ตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาจะต้องไม่เกิน 840,000 บาทนะครับแล้วก็มีเงินเก็บนะครับไม่เกิน 500,000 บาทในบัญชีของท่านนะครับสำหรับใครที่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเข้าคุณสมบัติตามที่ผมบอกไปนะครับท่านก็เตรียมนะครับผูกเลขพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับแล้วทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้กับท่านนะครับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนใครยังไม่มีบัญชีนะครับท่านสามารถไปเปิดบัญชีได้นะครับส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้อาจจะเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอทางรัฐบาลแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะให้ใช้สิทธิ์ในการโอนเงินเข้าบัญชีคนอื่นได้หรือเปล่านะฮะเนื่องจากว่าตอนปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งมาเรื่องนี้นะครับก็จะแจ้งสำหรับคนที่มีบัญชีก่อนคนที่มีบัญชีก็ไปเช็คให้ดีนะครับว่าบัญชีที่ท่านมีอยู่นั้นเนี่ยนะฮะได้มีการใช้งานหรือเปล่าถูกปิดการใช้งานไปแล้วหรือยังนะครับไม่งั้นถึงเวลาเขาโอนเงินให้เนี่ยนะฮะก็จะล่าช้าไปนะครับแต่ถ้าใครผูกพร้อมเพย์ไม่ทันวันที่ 29 มกราคมนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการจ่ายซ้ำให้อีก 3 รอบนะครับเพื่อกันการตกหล่นแล้วก็เป็นการอุทธรณ์สิทธิ์ให้กับท่านด้วยนะครับส่วนคนที่อยู่ในเฟสที่3นะครับอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยเพราะว่าไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังคาดว่าระบบเนี่ยนะฮะจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมก็คาดว่าท่านจะได้รับเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะฮะในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับก็คือไตรมาส 2 มีอยู่ 3 เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ3 เดือนนี้ท่านจะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะฮะคาดว่าเป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นในเฟสที่ 1 ได้เงินสดเฟสที่ 2 ได้เงินสดส่วนเฟสที่ 3 จะรับเป็นดิจิทัลวอลเล็ตที่ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับสำหรับการตรวจเช็ครายชื่อของเฟสที่2นะครับเขาจะให้ท่านเช็ครายชื่อผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐฉะนั้นตอนนี้ใครที่เข้าแอปทางรัฐไม่ได้แล้วต้องหาวิธีเข้านะครับบางคนลืมรหัสนะฮะแต่มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะท่านสามารถสมัครแอปพลิเคชันไทยดีแล้วก็เชื่อมกับทางรัฐได้มันก็อาจจะเชื่อมกันแล้วก็จะเข้าได้นะครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตเฟส3อะค่ะ ระบบจะเสร็จน่าจะเป็นประมาณมีนาค่ะ
ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงจากที่ได้รับรายงานมาใกล้เคียงกันครับแต่ว่าไม่พอดีไม่ได้ฟังท่านปราศัยจริงๆเลยไม่ได้กล้าตอบครับ
เงินคนแก่เนี่ยแกบอกว่า 29 เลย29
เรากำหนดไว้ไม่เกิน29ครับน่าจะทำได้ดำเนินการได้ทันในช่วงนั้นครับถูกต้อง
ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าใกล้เคียงเนี่ยแสดงว่าคน กลุ่มเป้าหมายเนี่ยน่าจะพอประเมินคร่าวๆได้ไหมคะว่ามีนานี่แน่นอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการพัฒนาระบบเนี่ยเสร็จไปภายในช่วงประมาณเนี่ยกุมภามีนาเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการในการทำการทดสอบให้มันรอบคอบก่อนนะครับหลังจากที่เรารับมอบไอ้ตัวระบบมาแล้วเนี่ยนะครับทาง DGA ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ยก็คงต้องมีการเทส มีการคิดกันด้วยซ้ำว่าจำเป็นจะต้องทำลักษณะของ sandbox ด้วยไหมนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระบบมันสามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นจึงจะเข้าสู่ไตรมาส 2นะครับเราถึงจะดำเนินการในเรื่องของการ ออกเงิน 10,000 บาทของกลุ่มถัดไป ครับ
แสดงว่าระบบมาเสร็จมีนา น่าจะประมาณมีนา
ใช่แต่ยังไม่ได้ยังต้องมีการทดสอบอีกสักช่วงหนึ่งนะครับ
ไตรมาส2น่าจะจ่ายเงินได้ก็คือ
ใช่เหมือนเดิมครับ
เมษาพฤษภา
ยังคงยืนยันว่าไตรมาส 2เหมือนเดิมครับ
สุดท้าย
เฟสครับ ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันครับตรงนั้นเดี๋ยวดูกันครับ
ตอนนี้ที่รัฐบาลตั้งใจไว้คือการออกดิจิทัลวอลเล็ตรอบ2รอบผู้สูงอายุ นะครับซึ่งเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังคงดูวันเวลาที่ชัดเจนแต่ น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะเท่าที่ทราบนะครับ
อืมแต่
แล้วหลังจากนั้นก็ระบบก็จะเหลือรอบสุดท้ายรอบที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับก็คือการจับจ่ายใช้สอยในกระเป๋าเงิน นะครับในทางรัฐนะพูดง่ายๆนะครับหรือก็เหลือรอบนี้
ครับ แล้วระบบตัวนี้วางแผนถึงขั้นไหนแล้วครับเราได้ผู้มาดำเนินการทำระบบยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้คือได้ทุกคนนะครับ
ได้เรียบร้อยแล้วครับครับ
ระยะเวลา3 เดือนจะทำทันนะเพราะว่ามันจะต้องทดลองอะไรอีกหลายอย่าง
ทันครับ เรามีเวลาทดลอง คิดว่าเราใช้เวลาร่วมเดือนในการทดลองแล้ว ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วจะทดลองประมาณมีนาคม
มันจะไม่เกิดปัญหาแบบระบบผิดพลาดหรืออะไรครับ
ตอนนี้เฉพาะ คนที่ลงทะเบียนในทางรัฐเนี่ยก็ประมาณ30 กว่าล้านคนแล้วนะถือว่าไม่น้อยระบบยังไม่เคยมีปัญหาแต่อย่างใด นะครับยังสามารถรองรับได้อยู่และสามารถรองรับได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ไม่มีปัญหา